อ่ะพ่อเสียง
ทุกดอกนะครับใครยังไม่ได้จุดมานะครับ
เอาธูปมาให้คนเสื้อสีน้ำเงินเด้อคนเรือจุดให้นะครับด้านนี้นะครับ
เรามายืนตรงนี้นะครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวค่อยไหว้พร้อมกัน มาเลยครับมาใครยังไม่ได้จุดครับ
พร้อมทุกท่านเนาะ ขอให้ท่านเจ้าภาพตั้งจิตเป็นสมาธิละทุกสิ่งวางทุกอย่างทำใจให้ว่างเพื่อรองรับญาณบารมีขององค์เจ้าปู่อือเรือมาประทานพรชัยในพิธีกรรมครั้งนี้ไปพร้อมๆกันให้พวกเราตั้งนะโมสามจบพร้อมเพียงกันดังๆนะครับ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ ลูกหลานมาคารวะนอบน้อมด้วยกายกรรมมโนกรรมวจีกรรมของลูกหลานทุกท่านทุกคนถ้าได้ประมาทพลาดพลั้งต่อคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระบิดามารดาคุณพระภูมิเจ้าที่บารมีหลวงปู่สุริยะวงศ์ชัยหลวงปู่เออเรอแม่ย่าจันแม่จำปาแม่ปทุมทิพย์เจ้าชายก็ดีเจ้าหญิงก็ดีเมืองรัตภานครก็ดีลูกหลานอบุญมาให้อบุญมาส่งอบุญมาถวายก็มาอนุโมทนาสาธุการรับส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกหลานได้บำเพ็ญเพียรมาบุญได้ประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ก็ขอเป็นสะพานแก้วสะพานทองวิมานแก้ววิมานทองวิมานทุนมาในวันนี้สิบปัญจห้าบรรลือบารมีหลวงปู่มีต่อลูกต่อหลานมีบารมีมีอิทธิฤทธิ์มีพุทธคุณลูกหลานมาพึ่งบารมีปู่เด้อลูกหลานมากราบมาไหว้มาชมเวียงวังของปู่มาเปิดบุญเปิดดวงเปิดบารมีเปิดทรัพย์สมบัติเพื่อจะได้ไปกินไปสร้างในสร้างบ้านแต่งเมืองลาปูก็ขอเปิดทรัพย์เก่าบุญเก่าที่หลานได้สั่งสมบำเพ็ญเพียรมาก็ปู่ย่าตายายที่ได้ฝากไว้ขอเพื่อที่จะได้ไปกินไปสร้างขอเปิดจตุสดมสี่ขุนเวียงขุนวังขุนขังขุนนาเปิดด้วยนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะขอเปิดดวงตาเห็นธรรมดวงแก้วธรรมยานแสงสว่างเหมือนพระอาทิตย์ใสเหมือนแก้วมณีธร ขอทางแก้วขอทางเก้าหลั่งไหลมาเปิดด้วยแก้วสารพัดด้วยแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงแก้วปัทมังแก้ววิทูลแก้ววิเจียนแก้วปัทมรายเปิดด้วยนะมะอะอุอุอะมะนะขอบุญใดที่หลานได้กินได้สร้างต่อไปนี้ขอปู่แก้วแม่แก้วประทานพรพินิจพิจารณาสร้างบุญสร้างกุศลที่หลานได้บำเพ็ญเพียรมาทำมาค้าขายก็ให้ได้กำไรกิจการหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เจริญมั่นเจริญมีเจริญศรีเจริญสุขอายุวันนะสุขาภารปฏิภาณธนสารสมบัติมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติบุญอันใดทรัพย์อันใดที่ประเสริฐเลิศแท้ที่มนุษย์ต้องกินต้องใช้ต้องทานขอเปิดทรัพย์จากพญานาคมาเป็นทรัพย์ของมนุษย์ว่าจะเป็นเงินรอเก้าเงินรอสิบเงินตาต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองก็ขอปู่แก้วแม่แก้วประทานพรพุทธังจงมาประสิทธิธรรมังจงมาประสิทธิสังฆังจงมาประสิทธิเทพยดาเจ้าทั้งหลายจงมาประสิทธิโมนาคราชทั่วสากลจักรวาลจงมาประสิทธิประสิทธิเงินประสิทธิทองประสิทธิลาภยศสรรเสริญเจริญสุขบารมีสากลทั่วจักรวาลเปิดฟ้าเปิดแผ่นดินเปิดบาดาลเปิดบารมีเปิดโลกทั้งสามเปิดกิจการงานทั้งปวงเปิดทรัพย์สมบัติอันมากมายเปิดเข้าของเครื่องใช้เปิดได้เปิดดีเปิดดีเปิดงานเปิดการค้าขายเปิดได้โชคได้ลาภเปิดวัฒนะอันกล้าแข่งเปิดตำแหน่งหน้าที่การงานเปิดบุญบารมีเปิดสิริมงคลเปิดลาภผลพูนทวีเปิดเศรษฐีผู้ใจบุญเปิดหนุนดวงชะตา เปิดเงินเปิดทองเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเศรษฐีเปิดดวงมหาเศรษฐีเปิดบารมีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านแด่เจ้าภาพทุกท่านทุกคนนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดสาธุสำเร็จทุกประการด้วยเถิด อาจจะภาพพูดตามอาจารย์นะพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เอหิสังฆัง ปิโยนาคะ สุปันนานัง นะมามิหัง กายะ วาจาจิตตัง อหังวันทา อือเรือนาคราราชา วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคะ ขันธปริตัง ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ประมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ละลึกได้ก็ดี ละลึกไม่ได้ก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติก็ดี จนถึงปัจจุบันชาติก็ดี ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่บนเกาะดอนโพนี้ จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ทุกคนด้วยเถิด ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้นำเครื่องบวงสรวงมาถวาย ข้าพเจ้า ขออัญเชิญ พญานาคานาคี ปู่อือรือ นาคราราชา เหล่าเสนาอำมาตย์ บริวารทั้งหลาย ทุกท่านทุกพระองค์ ได้โปรดเมตตา ดลบันดาลประทานพร เปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดลาภ เปิดอำนาจ เปิดวาสนา เปิดบุญบารมี เปิดมหามงคล เปิดท้องพระคลัง เปิดวังบาดาล เปิดความโชคดี เปิดดวงเศรษฐี เปิดดวงมหาเศรษฐี เปิดความสำเร็จสมหวัง เปิดความมั่งคั่งมั่งมี เปิดความร่ำรวย เปิดความเจริญรุ่งเรือง เปิดการงาน เปิดการเงิน เปิดธุรกิจการค้า ธุรกิจการขาย ธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจนานาประการ จงประสบผลสำเร็จ มั่งคั่ง มั่งมี ร่ำรวย เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี สิ่งใดไม่ดี ความยากจน ความขัดสน อุปสรรคทั้งหลาย ราชภัยทั้งปวง โรคร้ายต่างๆ ขอจงปิดกั้น จงอย่าบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ เวลานี้ ขอให้ข้าพเจ้า ประสบพบเจอ แต่ความสุข ความเจริญ ความสำเร็จ ความสมหวัง มั่งคั่ง มั่งมี ร่ำรวย เป็นเศรษฐี นับร้อยร้อยล้าน นับพันพันล้าน นับหมื่นหมื่นล้าน รวยทันที รวยทันใด รวยทันใจ รวยทันใช้ รวยทันกิน รวยอย่างอัศจรรย์ รวยอย่างปาฏิหาริย์ สำเร็จอย่างปาฏิหาริย์ ด้วยเถิดสาธุ สาธุ สาธุเอารวยแม่รวย จงร่ำรวยฉับพลันทันใจทุกท่านเถิดอาจจะภาพขอพรส่วนตัวเด้อหลับตาลงแล้วลึกถึงหน้าองค์ปู่แล้วขอพรท่านนะบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่อายุและก็พรที่เราจะขอในวันนี้ขอพรเสร็จค่อยปักธูปปักธูปเสร็จมาหาอาจารย์เด้ออาจารย์จะเปิดทรัพย์ให้นะด้านนี้นะครับหาเรียนเชิญครับตั้งจิตตั้งใจนะครับ